สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาพูดในหัวข้อเรื่อง แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลโคเวเลนต์
แรงวันเดอร์วอลส์ แรงวันเดอร์วอลส์คือ แรงยึดเหนี่ยวในโมเลกุลโคเวเลนต์ให้อยู่ด้วยกัน แรงนี้จะมีค่าน้อยมากเมื่อเทียบกับแรงในพันธะไอออนิกหรือพันธะโคเวเลนต์ แบ่งได้เป็นสองประเภท ดังนี้
หนึ่ง แรงลอนดอนนะคะ เกิดกับโมเลกุลที่ไม่มีขั้ว ก็คือธาตุชนิดเดียวกัน เกิดจากอิเล็กตรอนเคลื่อนที่ตลอดเวลาทำให้ความหนาแน่นของอิเล็กตรอนรอบนิวเคลียสไม่สม่ำเสมอ จึงเกิดสภาพขั้วอ่อนๆในโมเลกุล เป็นแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลที่มีค่าน้อยมาก แต่จะมีค่ามากขึ้นเมื่อมวลโมเลกุลและแรงขนาดโมเลกุลเพิ่มขึ้นค่ะ
และมีจุดเดือดและจุดหลอมเหลวที่ต่ำนะคะ
ตัวอย่างแรงลอนดอนนะคะ พันธะโคเวเลนต์ในโมเลกุลไอโอดีน ธาตุไอโอดีน แต่ละอะตอมมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเจ็ดตัว ดังนั้นถ้าธาตุไอโอดีนสร้างพันธะโคเวเลนต์กันสองอะตอม แต่ละอะตอมจะมีอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะหนึ่งคู่ จะเกิดเป็นพันธะเดี่ยว ทำให้โมเลกุลไอโอดีนเสถียรขึ้น และเมื่อมีโมเลกุลไอโอดีนหนึ่งคู่ ยึดกันในขั้วตรงข้ามกัน จะเกิดเป็นแรงลอนดอน และส่วนตรงนี้คือ แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลค่ะ
สองนะคะ แรงขั้วคู่ค่ะ เกิดขึ้นกับสารประกอบที่เป็นโมเลกุลที่มีขั้ว เกิดขึ้นระหว่างขั้วบวกของโมเลกุลหนึ่งกับขั้วลบของอีกโมเลกุลหนึ่ง เป็นแรงดึงดูดที่มากกว่าแรงลอนดอน เนื่องจากเกิดสภาพขั้วของทั้งสองโมเลกุล และมีจุดเดือดและจุดหลอมเหลวสูงกว่าแรงลอนดอนค่ะ
แรงขั้วคู่เป็นแรงระหว่างโมเลกุลที่แข็งแรงกว่าแรงลอนดอน แต่แข็งแรงน้อยกว่าพันธะไฮโดรเจน
ตัวอย่างแรงขั้วคู่นะคะ พันธะโคเวเลนต์ในโมเลกุลไฮโดรเจนคลอไรด์ ธาตุไฮโดรเจนมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนหนึ่งตัว ส่วนธาตุคลอรีนมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเจ็ดตัว ดังนั้นถ้าธาตุไฮโดรเจนและธาตุคลอรีนสร้างพันธะโคเวเลนต์กันสองอะตอม แต่ละอะตอมจะมีอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะหนึ่งคู่ จะเกิดเป็นพันธะเดี่ยว และเมื่อมีโมเลกุลไฮโดรเจนคลอไรด์หนึ่งคู่ จะเกิดแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลโคเวเลนต์ กลายเป็นแรงขั้วคู่ในที่สุด และส่วนตรงนี้คือ แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลค่ะ
พันธะไฮโดรเจน เป็นแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลที่คล้ายกับแรงขั้วคู่ แต่จะเกิดขึ้นในโมเลกุลของสารประกอบ ที่เกิดจากอะตอมของไฮโดรเจนไปสร้างพันธะกับอะตอมขนาดเล็ก ที่มีค่าความสามารถในการดึงดูดอิเล็กตรอนสูง ได้แก่ธาตุฟลูออรีน ออกซิเจน ไนโตรเจน เป็นพันธะที่แข็งแรงกว่าแรงดึงดูดระหว่างขั้ว จึงทำให้สารมีจุดเดือดและจุดหลอมเหลวสูง
ตัวอย่างพันธะไฮโดรเจนนะคะ พันธะไฮโดรเจนในโมเลกุลไฮโดรเจนฟลูออไรด์ ธาตุไฮโดรเจนมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนหนึ่งตัว ธาตุฟลูออรีนมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเจ็ดตัว ดังนั้นถ้าธาตุไฮโดรเจนและธาตุฟลูออรีนสร้างพันธะโคเวเลนต์กันสองอะตอม แต่ละอะตอมจะมีอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะหนึ่งคู่ จะเกิดเป็นพันธะเดี่ยว ธาตุฟลูออรีนมีค่า อี เอ็น สูงมาก ทำให้ธาตุฟลูออรีนดึงอิเล็กตรอนในพันธะเข้าหาตัวเอง ดังนั้นธาตุไฮโดรเจนของโมเลกุลหนึ่งจะถูกดึงดูดเข้าหาอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวของอีกโมเลกุลหนึ่ง ทำให้เกิดเป็นพันธะไฮโดรเจนระหว่างโมเลกุลไฮโดรเจนฟลูออไรด์ ส่วนตรงนี้คือแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลค่ะ
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณค่ะ